สวัสดีครับพวกผม Songbycondo กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาสอนโปร วาร์ปจุดเกิดกันนะฮะ หรือว่าเกิดกันคนละจุด สมมติว่าเราอยู่ฝ่ายแดงฮะ ผมอยู่ฝ่ายแดง แล้วก็เราก็จะไปเกิดทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะฮะ วิธีการทำก็ทำตามผมนะฮะ ขั้นแรกเราก็เลือกตรง นี้นะครับ เป็น false นะฮะ แล้วปรับเป็นเลข100ก็เหมือนกับสแกนโปรอมตะนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหัวห้องนะฮะ เมื่อสแกนออกมาแล้วทำยังไงก็ได้ให้เลือดลดนะฮะ แต่อย่าตายนะครับ 47 next สแกนไป แล้วกดคลิกขวาแล้วบาวนะฮะ บาวดิสมันมา แล้วดูตรง นี้นะฮะ ตรงนี้เลย มันเป็น F2 อยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น F1 นะฮะ แล้วเราลองมาตายกัน นะฮะเราก็จะมาเกิดทางด้านของฝั่งน้ำเงินกันแล้วนะฮะ แต่เมื่อเรามาเกิดฝั่งน้ำเงินแล้วแต่เราจะยังฆ่าฝั่งน้ำเงินไม่ได้นะครับ เราก็จะมา set hotkey กันใหม่ นะฮะ ขั้นแรกก็คลิกขวา add this มัน add this address to the list นะฮะ แล้วก็ area of by คลิกขวา set change hotkey ปรับเป็น F อะไรก็ได้ครับ ปรับเป็น F1 F2 แล้วแต่ตามที่เราถนัด แล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็น นี่ฮะ แล้วก็ปรับเป็น F1 แล้วเราก็อันนี้เป็น F2 ก็ได้ แล้วเราก็ปรับตรงนี้เป็น F2 นะฮะ เรามาลองกัน ลองตายกัน พอตายปุ๊บเรากด F1 ครับ จะไปเกิดฝั่งตรงข้ามนะฮะ แล้วเรากด F2 อีกทีเพื่อที่จะได้ค่าของฝั่งน้ำเงินนะฮะ เนี่ยฮะ ก็ฆ่าได้นะฮะ แต่นี่มันแหลกนะฮะ ถ่ายวิดีโอแล้วมันแหลก กด F1 แล้วมันก็จะมาเกิดตรงนี้แล้วก็กด F2 นะครับ เพื่อปิดมัน นะครับ แล้วก็จะมาเกิดทางด้านของฝั่งน้ำเงินแล้ว ถ้าเล่นด่านพวกวางระเบิดก็ไม่ต้องสืบนะฮะ เนี่ยแต่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กด นะครับพอเราเกิดมาปั๊บ ต้องกดไปเรื่อยๆฮะแล้ว F2 อีกทีเพื่อจะได้ค่า ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กด F2 ครับ อะไรแบบนี้นะฮะเพื่อให้เกิดฝั่งของ มาถึงฝั่งเรานะฮะ ถ้าเราต้องการไปเกิดฝั่งมันก็เหมือนเดิมครับกด F1 อะไรไปก็ได้ฮะ เนี่ยกด F1 ปั๊บ F1 เกิดมาแล้วเราก็กด F2 อีกทีเพื่อจะได้ค่าได้นะฮะ เนี่ยฮะ ก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรยากฮะ นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆฮะจากผมสอน วิธีการทำโปร วาร์ป จุดเกิดนั่นเองนะฮะหรือแล้วก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ